หลังจากที่เราสองคนได้ไปร่วมบุญหล่อหลวงปู่ดู่ที่จังหวัดแพร่กันนะคะ ระหว่างเดินทางกลับกทม เราก็ได้แวะกราบขอพรหลวงพ่อใหญ่ณวัดม่วงจังหวัดอ่างทองกันนะคะ ซึ่งพระนามอีกพระนามหนึ่งขององค์ท่านนะคะ ก็คือพระพุทธมหานวมินทร์ศักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ซึ่งท่านเป็นพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ โดยหลวงพ่อเกษมอดีตเจ้าอาวาสนะคะ ซึ่งปัจจุบันนั้นท่านก็ได้ละสังขารไปแล้ว ท่านตั้งใจสร้างถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะคะ ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยใช้เวลาประมาณ สิบหก ปีเลยนะคะ หน้าตักของท่านเนี่ยกว้างประมาณ หกสิบสามจุดศูนย์ห้า เมตร ความสูงก็อยู่ประมาณ เก้าสิบห้า เมตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งงบประมาณในการสร้างนะคะ ก็ราวๆ หนึ่งร้อย กว่าล้านบาทนะคะ ในการขอพรท่านนะคะ เราก็จะใช้มือแตะพระหัตถ์ท่านแบบนี้นะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ ขอสิ่งใดก็ให้อธิษฐานเอานะคะ ใครผ่านไปแถวนั้นก็อย่าลืมแวะไปกราบขอพรท่านได้นะคะ และนอกจากนี้นะคะ บริเวณวัดก็ยังมีอีกหลายจุดนะคะ ที่ให้เยี่ยมชม ก็จะมีประติมากรรมรูปปั้นนะคะ เป็นวรรณคดีต่างๆ มีการผสมผสานกันนะคะ ทั้งไทย ทั้งจีน แดนสวรรค์ แดนนรก มีหมดเลยนะคะ ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำนะคะ รับรองว่ามาต้องประทับใจกันแน่นอนนะคะ สำหรับเราสองคนนะคะ ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็คือพระวิหารแก้วรัตนพราหมณ์สุวรรณปาน หากเพื่อนๆได้แวะมานะคะ เพื่อนๆสามารถขึ้นไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากด้านบนนี้ได้นะคะ ซึ่งจะมีรูปลักษณ์ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แล้วก็สรีระของหลวงพ่อเกษมนะคะ อดีตเจ้าอาวาสประดิษฐานณด้านบนนี้ด้วยนะคะ ก่อนกลับวันนี้นะคะ เราก็ได้อุดหนุนผักและไข่เค็มจากคุณป้าท่านหนึ่งนะคะ ที่ท่านขายอยู่ในวัดนี้นะคะ เราก็เลยนำพระที่ได้จากงานหล่อพระนะคะ มาให้ท่านด้วยนะคะ คุณป้าน่ารักมากๆเลยนะคะ ให้พรเราใหญ่เลยนะคะ
ความสุขกายสุขใจแล้วลูกนะคิดอะไรขอสมความปรารถนาลูกนะสาธุสาธุอยู่ดีมีสุขทั้งครอบครัวเลยลูก
ค่ะนี่หลวง สาธุค่ะ ค่ะ สาธุค่ะป้า
ให้รวยมากๆล้นฟ้ามหาสมุทร
<chuckles> สาธุค่ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่นะคะ
อืมจ้าจ้า
พระนี้หนูได้มาจากหลวงตาม้านะคะ ป้าสามารถคล้องคอได้ตลอดเวลา แล้วเวลาหลับ เวลานอน ป้าก็นึกถึงหลวงปู่ทวดก็ได้ ขอให้หลวงปู่ทวดคุ้มครองใช่
องค์นี้หลวงปู่ทวดใช่ไหม
อันนี้หลวงปู่ทวดค่ะ
อ๋อ
หลวงปู่ทวด อันนี้มีคาถาหลวงปู่ทวดด้วยนะคะ
เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ งั้นหนูไปแล้วนะคะป้า
ขอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วนะ
ขอ สาธุค่ะ
ขอให้โชคดีลูกสุขภาพดีแข็งแรงให้รวยเยอะๆเลยลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้คุณป้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นกันนะคะ
จ้าจ้า
ค่ะ ขายดีๆนะคะ <chuckles>
จ้า โชคดีตลอดเลยลูกนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ <chuckles>
ให้สวยให้รวย
สาธุค่ะ
มากๆ
ค่ะ
นี่ก็เป็นผักกับไข่เค็มที่เราได้มานะคะ อร่อยมากเลย เดี๋ยวแวะไปวันไหนต้องแวะไปซื้อป้าอีกนะคะ ผักปังนะคะ ส่วนนกตัวนี้นะคะ พอดีตอนอยู่ที่วัดนะคะ ก็นั่งอยู่ในรถ เห็นเขามาเกาะหน้าต่างก็เลยถ่ายเก็บไว้นะคะ <laughs> อยู่ๆก็มาเกาะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ละกันนะคะ เดี๋ยวไปคราวหน้าไปที่ไหนเดี๋ยวมาลงให้ชมกันอีกทีนะคะ